อ๋อ รถเยอะมากพี่น้องเนาะ บ้านนางใบ
ตะนางบ่พออะไรบ่แม่นบ่ บ่แล้ว
รถเยอะมากอีหลีบ้านนางใบนี่ เอ้า เสื้อ
เราก็จงไว้ให้ผู้อยู่ในแล้วเนาะพ่อแพทย์
แม่น
ไปอัดเบิดเลย ยากเลยบอกว่าแอน
เราอาการเราดีขึ้นหลายแล้วเด้
บ่แอนนี่ตั้ง
คิดว่าตะนางบ่พอเลยตัดชื่อบ่แม่นบ่
บ่แอนนี่ตั้ง
ใส่ร้ายพ่อแพทย์เดี๋ยวนี้ ปกป้องพ่อแพทย์นะ เขาใส่ร้ายพ่อแพทย์นะ เอ้ยใบ
โดย
อย่าใส่ร้ายพ่อแพทย์บอกเขาเด้
อย่าใส่ร้ายพ่อแพทย์
อ่านเห็นบ่ เอ้ยใบเราปกป้อง
เราจงไว้ให้คนเที่ยว
เอ้ยใบแล้วจงเนาะเอ้ยใบ
โดย
ไว้คนไล่งัวเนาะ แก่ข้าวเนาะ
โดย
บ่แม่นขี้ที่เนาะ
โดย
ผ่าแล้วหน่อไม้นะ
ก็สิไปเอานะ
เอาจะต้มแล้วหน่อไม้หรือให้อ้ายผ่าบ่ อ้ายสิผ่าให้ เบิ่งอ้ายสิผ่าเอง
บ่ ข้อยเฮ็ดเอง
อ้าว อยากเฮ็ดเองอีก ให้บ่าวเทิดเฮ็ดหรือเจ้าเฮ็ดเองเดี๋ยวนี้ ฮะ เอ้ยไป ให้อ้ายเทิดเฮ็ดหรือเจ้าเฮ็ดเองแกงหน่อไม้นี่
เฮ็ดเอง
เออ เฮ็ดเองก็เฮ็ดเอง ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน ใช่นะ สิแซ่บบ่เด้
มันยังเว้าลิ
ไอ้เทิดทำงาน งานบ้านก็คืออะไร ซอยแน่ ซอยแน่
ผู้ใดห้องให้ซอยน่ะ ไอ้เทิดบ่
ไอ้เทิดมาซอยแน่ ซอยแน่
มันยังนี่
คอยชื่นแบบ เออ ต่างคอย
มา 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 ผ่าหน่อไม้ดิ
คอยชื่น
อย่าไปเอาแอ้ไอ้เทิด
ผ่าหน่อไม้แกง ผ่าหน่อไม้แกง
แกงนะ
คอยชื่นเอา
ผ่าหน่อไม้แกงนะ ให้อยากนี่ เดี๋ยวสอนให้เถิดคนบ่รู้มื้อนี้นะ
เดี๋ยวไอ้เทิดก็เดี๋ยวคือกัน เจ้าหน่อยเราไปหาแมงคามมาให้ค่อยนี่
โอ้ย เราค่ำหมดแล้ว บ่เถิดเรามันฮู้แล้ววะ คันตอนเว้นที่มันแห่แมงคามก็ดี
โอ้ย ผ่าหน่อไม้ก่อนค่อย
เราให้เจ้าได้ ไปถามเราจะได้มา
ทำไม ไปผ่าก่อนเด้อ
ญาติเราก่อนไหม เราให้
ใครเอาส่งสลิดมาแขวนนี่
ค่อยนี่
แขวนให้ยังนะ ไว้ให้เทิดเบิ่ง
ไว้
ไว้ให้เทิดเบิ่งบ่ คือเอาน้อยแท้นะ
แม่นเว้ารีดลูดข่อยอยู่ฮะ ได้ มีสายอยู่
มา ข่อยสิพาเข้าไป
ถามบ่
มา
พ่อแพทย์ พ่อแพทย์
ฮะ
มาอีตุ้มไหม้แล้วเพิ่นบ่มาเนาะ
เพิ่นย่านเอาสากนำเด้
เฮ็ดไปเป็นนั่นก็เฮ้ย
ซื้อใหญ่แล้วว่าเฮาว่าสิสากนำโลด มื้อนี้บ่มาเลย มื้อวานนี้ว่าสิขอสากนำ
โอ้ แบบนี้ชุมอ้ายก็ฮักก็แพง อ้ายก็ซื้อแนวกินมาสู่กิน เนาะพ่อแพทย์
คือเฮ็ดมุ่นแท้
มันจืดไวบ่
จืดไวบ่
เลย
เอายังใส่ยังจืดไว
เอาใบ ใบอันนั้น
ใบมะเขียบ
บ่แม่น
ใบก้อย
ใบก้อย
อันนี้
ปกแล้วก็มันก็จืดไว
เอาใบกอยใช้ในจืดไว้ได้ต้มหน่อไม้ได้
เด้ย
แม่
เอาพุยเล่งแห้งกินแสบพุยเล่ง
ไหวตัวน่ะผู้ใดที่ใส่คุยเด้
เอาแล้ว
<laughs> เจ้าเคยกินบ่ไงก็ไหวอีกพุยเล่งสีขาวน่ะ
เบาหลีบ่กินน้ำเด้
เอายังบ่เสืออยู่ต้มใส่กับหน่อไม้
คันทยาค่าหญ้าแห้งแซ่บบ่
อยากให้ยายแซ่บ
คือแลบแท้เนี่ย
เอาพ่อคอยตอนเรายังบ่ทันได้เสีย
แบบนี้ก็ใครอยู่พี่น้องเนาะ
เลยเฮ็ดเพื่อพ่อ
ทีมงานก็สบายใจเอ้าเจ้าหน่อยพลาดได้นี่
บ่เฮ็ดเพื่อพ่อคอยก็เรื่องของคอยฉันเว้ากลับหลังก็บ่เฮ็ดเพื่อพ่อคอย
โอ้พอกินอยู่ได้นี่หลายช่างพี่น้องเลยผม
กินเลยได้
ตั้งมาในนี้จะไปหาหน่อไม้นี่
หาแม่ก็เก่ง
พี่น้องเลย
เขารีมาบุเดียก็ทำลายร่างกาย
สิตีกันนะบ่นะ
ก็พอ
ตีได้หนบจอกก็อยู่ยังว่าทำลายร่างกาย
โอ้ตัวคอได้คว้ากระตุนนี่
บ่ได้ได้กระตุ้นนี่
นี่เบิ่งแน่เพิ่นมีแนวหนีบแนวเนิบได้เพิ่นซื้อใหม่
นี่นี่
เอามาลองดู
เบิ่งนี่
ซื้อเท่าไรเนี่ย
แพงแล้ว
เบิ่ง
14,000
บ่ซื้อกันเนาะ
ก็ได้รถค่อยรวมคอใน
ไอ้บอสมื้อนี้บ่มาเนาะไอ้บอสย่านเนาะ
เจ้าหน่อยแล้วก็มาแล้ว
บอกว่าเจ้าก็ไปซื้อไม้
เจ้าหน่อยแล้วก็มารับมาเมียแล้วไปตลาดนะ
อุ้ยบ่เห็นนี่นี่ได้วิธีของเขานะ
บ่รถข่อยมัน
อันนี้
อันนั้นออกก็ได้ได้กระแจนะบ่ได้ยากได้
มันรวมบ่แม่น
เปิดไว้อยู่เฮือนนี่ทิมกระแจไว้อยู่เฮือนสามารถขี่มาพี่ได้
ไปปั๊มใหม่กระแจนะมันกระแจมันบาง
แพ้ได้ปั๊ม
มันบางไหม
ว่ามันอยู่แพงบ่เขาว่าปั๊มใหม่กับอันนั้นซ้ำกันก็เจ้า
ว่าปั๊มใหม่น่ะ140,000ดอกหนึงดอกของแท้ได้
บ่แม่นผู้ใด
ดอกของแท้ได้140,000เนาะดอกสเตนเลสเลยแหละ
มันบ่ซ้ำ
ดอกได้บ่
เออบ่แท้อันนี้ฮะ
บ่แท้บ่เนี่ยคำใดเนี่ย
ผ่านเอาได้
โอ้ไปเบิ่งคำ
คันไปปั๊มมื้อใดชวนก่อยเดี๋ยวก่อยสิไปปั๊ม
ไปเบิ่งรถไปบ่เชื่อ
ต้องสองคนบ่จากปั๊มแพ้น่ะ
แม่นแล้วมันแพง
โอ้ย
แต่มันบอกเอ้าเพราะแต่อันนั้นจำ
เอ้ย
สปอนเซอร์กันแพ็คหนึ่งบ่ได้คานถอดกระแจออกจากก้นรถเพิ่นยังบ่ได้นั่นซับหานี่ไว้ก่อนมาสั่ง
การก็ตู้
มาเบิ่งการบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดมุ่นได้สบาย
เมื่อกินแล้วเมื่อก่อยซื้อกินเลย
แต่ลองเบิ่ง
นั่งจับเจือนั่งจับเจือนั่งจับเจือ
เอานั่งไหมนี่
เออนั่งงามๆนี่โอ้ย
เขาไปจะชื่ออยู่ข่อยเคยถามแล้วอยู่หันดึกมอเตอร์น่ะโอ้พระเจ้าช่วยมันแชร์เกินไปมันแพงเกินไปนะ
ปั๊มนะ
บ่ข่อยจะเปลี่ยนว่าอันนี้
อะไรเนี่ย
1,200
พันปลายอ้าว
แต่เข้า
ไอ้เถิดนั่งฟังไอ้เถิดจ้าเป็นว่าเอาจังหน่อยเถิดเนาะ
โอ้ต้องคิดว่ากะเลย
เอาเรื่องกระเจดอกกระเจรถไปเลยพี่น้องเอ้ยโอ้เราแกงหน่อไม้ก็เป็นนะพี่น้องแซ่บอีกได้สบายแกงเฮ็ดกินนี่
มันเหี้ยข่อยเข้าเฮือน
หน่อไม้ตำมักหุ่งเราเฮ็ดเป็นเฮ็ดแซ่บก็จนรุ่นบ่เทิดห้องใส่พุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย
ท่านคอยกับ
เราใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
เลยไปน้ำ
ใส่หลายได้เราใส่นัวหลายบาทนี้
ข่อยก็เลยไปนำบ่ถ้าเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนบ่ทองแล้วบอก
เอาเบิ่งข่อยสิเล่าให้ฟังเพิ่นได้ ພາວເວີແບັງສີແດງຫວານ ແລ້ວເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເອົາມາໄດ້ ເພິ່ນຢ້ານໝູສາກນະ.
ບໍ່ ຂ້ອຍລືມ.
ໂອ້ຍ ໜໍ່ໄມ້ນີ້ມັນຄືມາເລື້ອຍໆນີ້ ຫ້ວຍ ບໍ່ໄດ້ຢາກແກງຫຼາຍນີ້.
ຫຼາຍເນາະ.
ເອີຍ
ເຈົ້າຫຼາຍໂພດນີ້ ໂອ້ ຫາມານະລີ ແຕ່ນີ້ກໍຍັງເບິກຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ກິນສອງຄົນນີ້ ຕັກສອງເທື່ອກໍຍັງບໍ່ໝົດສອງຖ້ວຍລະ. ຕ້ອງແກງປະມານຖ້ວຍໜຶ່ງມັນຈັ່ງແຊບ.
ບໍ່ ຄ່ອຍທຸບເອົາ.
ບໍ່ ເຮັດຫຼາຍແບບເນາະ.
ໄດ້.
ຈັກນຳ ທຸບນຳ ປາດນຳ.
ໄດ້.
ຈັ່ງແຊບເດ້.
ໄດ້.
ບໍ່ ຊື້ໄປໃຫ້ໄວ້ກິນກັນນະ.
ຈັ່ງແຊບ. ແມ່ນະ ເອົາມາ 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 ມາກິນ ມາກິນ.
ກິນຈັ່ງໃດ ໝາກກ້ວຍເຂົາຫາບຢູ່.
ໝາກກ້ວຍ.
ຈັກໜ້ອຍຂ້ອຍຊິພາໄປດອກ.
ບາງຄົນວ່າເຈ້ອອດ ບາງຄົນວ່າປ້າອອດ ບາງຄົນວ່າຈານອອດນີ້ນະ.
ຈັກໜ້ອຍຊິພາໄປ.
ໄປ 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 ຊິພາໄປນີ້. ເຂົາເອົາຂອງມາເຊີໄພຣສ໌ລາວ.
ຂອງມາເຊີໄພຣສ໌ແມ່ນຫຍັງນະ?
ນັ້ນກໍຄື
ຈະດອນນະ ລາວຫຼິ້ນໄພ້ພຸ້ນຢູ່ພຸ້ນກັບອີຫຼ້ານ້ອຍນະ ພຸ້ນຢູ່ພຸ້ນ ຂ້ອຍຊິບອກໃຫ້.
ເຈ້ອອດໃດ
ຈານອອດ ເຈ້ອອດ ແລ້ວຂ້ອຍບໍ່ຮູ້.
ສະຫຼຸບຜູ້ຍິງຫຼືຜູ້ຊາຍນີ້?
ກະເທີຍ.
ກະເທີຍຊະບໍ່?
ຜູ້ຍິງກໍບໍ່ແມ່ນ ຜູ້ຊາຍກໍບໍ່ແມ່ນ ກະເທີຍ.
ເຈົ້ານະຄືຈະຄືນາງເອກໜັງຈີນດຽວນີ້.
ເຈົ້າຈະເວົ້າລາວຫຼາຍ ລາວແຮງອັນນັ້ນຢູ່ນີ້.
ລາວເດືອດຢູ່ຕິ.
ເດືອດຢູ່ ຖືຜ້າຊ້ຳ.
ພໍ່ແພດໄປຊື້ກ້ວຍ ພໍ່ແພດ ກ້ວຍຄືເບັງ.
ເປີດເພງຟັງກ່ອນ. ໂອ້ຍ ຈົນເປີດເນັດຕາແໜ້ນດູດນຳ.
ໃຫ້ໝູ່ດູດແດ່.
ວ່າມັນແບັດໜ້ອຍເດ້ ໄປເດ້.
ແມ່ນ ແຕ່ວ່າເປືອງແບັດເດ້ ເປີດຮອດສະປອດ. ອ້າວ ຝຸ່ນໄດ້ກິນນີ້ວ່າຊິຊື້ ແລ້ວວ່າປົງ
ອ້າຍ ອ້າຍ ຊື້ໃຫ້ຂ້ອຍກິນແດ່.
ມາ ມາ ໂອລິມາ.
ໃຫ້ບ່າວອັນມາໃໝ່ເນາະ.
ໂດຍ ບ່າວມາໃໝ່ນັ້ນແຫຼະ ຊື້ໃຫ້ຂ້ອຍກິນແດ່.
ເພິ່ນຍັງບໍ່ທັນຊື້ໃຫ້ເຈົ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ເບິດຫັ້ນນະ.
ເອົາ ເອົາມາໂລດ ມາເບິດໂລດ. ເອົາ ພໍ່ເຖົ້າ ພໍ່ເຖົ້າ ຊື້ ຊື້ ຊື້ໝາກກ້ວຍໃຫ້ລິງ. ເອົາ ຂ້ອຍເອົາລິງໄປລ້ຽງເດີ ຊິບອກໃຫ້ ຢູ່ໂຮງບານໜອງມົດນັ້ນ ຢາໄດ້.
ໃຫຍ່ບໍ່ລິງນະ?
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍຕົ້ນລິງມີແຕ່ໂຕນ້ອຍໆ ແຫ້ງໆ.
ອີ່ຕົນບໍ່ເຈົ້າກະ?
ໂດຍ.
ອີ່ຕົນລິງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄລິບບໍ່ໄດ້ ບໍ່ມີຮອດຊັອດ.
ຂອງຂ້ອຍບໍ່? ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ໃສ່ຊັອດເລີຍ.
ເປັນໂທດກໍບໍ່ໄດ້ມີ.
ບໍ່ໄດ້ມີເລີຍ.
ແຕ່ວ່າຢູ່ຟັງຂ້ອຍ ຊິໄດ້
ຫຼາຍແທ້ນີ້.
ບໍ່ໄດ້ຊື້ ບໍ່ໄດ້ຊື້.
ບໍ່ໄດ້ເອົາ ບໍ່ໄດ້ເອົາ. ເປັນສະພານບຸນ ແລ້ວກະທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່.
ເອີ ມ່ວນດ້ວຍ. ຢ່າໄປເຕັ້ນນຳໄດ້ນາຍນະ.
ເພິ່ນຫົວແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນມາແຕ່ນາ ເພິ່ນຫົວແລ້ວ.
ລາວໃຫ້ເຫັນບໍ່ ມາຊື້ໃສ່ລາວໃຫ້ລາວເສຍເວລາເອີຍ.
ແມ່ນແລ້ວ ຈັກເອີ້ນນີ້ພຽງເນາະ.
ຈັກເອີ້ນເພິ່ນຫຍັງເນາະ.
ເອີ ເຈົ້າເອີ້ນລາວໄປຈ້າງ ເຈົ້າຄືບໍ່ຊື້?
<laughs>
<laughs> เบิ่งเอื้อยเฮา ลาวลุบซื่อๆ เห็น จ้า
แกง
เงิน
ค่อยเว้า ค่อยเว้า
ค่อยมาเอาดอก หน้าหล่อนะ บ่มีเงิน หล่อ หน้าหล่อ มาเดาดิ เฮ้ย บ่มีเงินไป แต่กระเป๋าโซ่ซื่อๆ
โอ้ย อ้ายซื้ออัน เมื่อเช้านี่ก็ซื้อน้ำมะพร้าว กินนี่ก็ซื้อ
ค่อยดอกได้เงินนะสาว หน้าคือหน้าลิงอะไรจะได้เงินหลาย
โอ้ย
สลาดป่ะ นั่น บ่ต้องมา
ไปแกงวันนี้น่ะ
มาต้มก่อน เอามาต้มก่อน
ข้างน้ำไว้แหละ
มาต้มก่อน
ค่อยผ่าก่อน ค่อยผ่าก่อน
ใช่บ่
เอาคือว่าทับแล้ว
ผ่ามันนะตัว บ่นี่ มันน้อยๆ หนึ่ง
ค่อยผ่าน
ไอ้เทิดกินคำเดียวได้ทำไง
น้ำสิบกละหัน
ค่อยผ่านก่อนเลย
บาดนี้เทิด
อันผู้นอนถ้ากินนี่แฮงโมโหไว้
ผู้นอนโมโหแล้ว
ผู้นอนถ้ากินนะโมโหน้อยไป
เลย
เจ้าแพงเราเนี่ยเด้อ ไอ้เทิดเด้อ เราเป็นคนอันนั่นเด้อ เราอยากบรรทมเด้อ
เราอยากบรรทม
เออ
ต้องแพงเรา
อาหารก็อยู่ใกล้มาอยู่นี่เนาะ อาหารก็อยู่ใกล้มาอยู่นี่เนาะ พ่อน้องแพทย์
อาหารแท้
เอาคนบ่
ธรรมชาติมันสมบูรณ์เด้
ให้สุกอยไปเผา ไปเผาหญ้าของงัวหน่อยเถิด อยู่ห้วยละหมื่น สุกอยบ่ไปหน่อยเถิด เขาอยากจ้างเดือนเท่าใดล่ะ สองผัวเมียนะ
เดือนละ 500,000 บ่
เดือนละ 30 วัน แม่นบ่
บ่เกี่ยวหน่อยเถอะ
แม่นบ่สบาย
แล้วดีแล้วมื้อนี้พี่น้องเนาะ หายเป็นปกติเลย
31 บ่
สุกอยเผาเลยได้กับไอ้เถิด ไอ้เถิดหนึ่ง ไอ้เถิดสอง อยู่หันเนาะ ก็ให้ตู้ไปเนาะ งัวเข้าสวนสุกอยก็
แกงสู่ผัวกิน
โอ้ย ใส่ทอด
ผู้ดิ้งคนอยากเข้ามาเด้
ไอ้เถิดอยากแฮง หิวแฮงผู้
แต่เพิ่นว่าหัวบ่หัวหยังนะพ่อแพทย์
เว้าเรื่องถงอยู่แล้วยังบ่ยา
บ่ได้แล้วบ่ได้นี่
ยังบ่ได้แล้ว ผ่านไป 2 อาทิตย์
แล้วแล้วได้ ข่อยดีใจอยู่ ก็ขอบคุณบุญขอบคุณเอื้อยจูลี่แล้วก็แล้วแล้ว
แม่น ข่อยก็แชทไปบอกเพิ่นอยู่ ขอบบุญขอบคุณเพิ่นอยู่
เอาได้พายนอนเพิ่น
แม่น แต่เฮาก็บ่ได้พาย ถ้าเพิ่นบ่ซื้อ
มันเก่าละ มันเก่าละซักเลยเด้อ บ่ซักเฮาก็เช็ดเอา ได้ทิชชู่เปียกอันนี้
โอ้ ข่อยยังบ่ทันเก่าได้ของข่อยนะ ข่อยเช็ดซุมื้อ
เช็ดบ่ได้แล้ว เอายังเช็ดเสื้อบ่
เสื้อแล้ว
ไอ้ใบนี่เราสลาดอีหลี ไอ้เทิดกินไปแล้วน้ำหวานนะ เอาน้ำแข็งมา ข่อยสิใส่น้ำกินนี่ กันเบิดแล้วนะ เนาะ
แม่นๆๆ
ข่อยล้างก่อนได้
กินน้ำเย็นบ่
แม่น เฮาต้องล้างก่อนได้พ่อน้องแพทย์
ล้างหยัง
ล้างนี่แหล้ว เพราะว่าการจะกินน้ำนี่เฮาต้องล้าง จอกเด้เทิด จอกมาให้ เอานี่
นี่แหละพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้เนาะ นี่
โอ้ย ไอ้กำไพนี่ เราเป็นคนโหดอีหลี เนาะ หล่อ คันหล่อบ่มีเงินก็บ่เอาด้วยเนาะ เอ้ยใบ หล่อขี้ตั๋วเนาะ
แม่น
ตั๋วให้เขาอัน
ตั๋วให้เขาหาป่วยแล้วอยากซื้อ
แม่นหยังไอ้เทิดนะ
แต่เพียงแต่ว่าเราออกไป
เจ้าจีน อมควันแล้วบ่
ไปยังแล้วมีคนเว้าเฮ็ดให้บ่พอใจก็อาจ วุ่นวายแน่
สบายดี
เอ้า สบายดี ไปมาบ่ แม่นแล้ว เป็นไดมื้อนี้ฮะ
ฮะ มาแต่หาป้าออด
ง้อสำเร็จอยู่บ่ เอ้ย
สำบ่
จักแล้ว
สบายดี
คือได้ยินว่าไปง้อกัน
สาวใบ
บ่ สบายดี อ้ายบอส
ขอจับเจือ จับเจือ สบายดีแล้วไง
จะมีหยังซื้อมาฝากเฮา
สบายดีเพิ่นก่อน
ข้อยมีแต่หมากหัวใจกับหำไส้หน่วย ว่า
บ่าวบอสอยากเอาหำมาฝาก
ว้าย
ให้ผัวแล้วเหรอมาฝากเนาะ
เออ บ่เป็นบ่บอส
เฮ็ดกินหยังเนี่ย
อยากล้างแค้นเมื่อวานนี้
สบายบ่เฮ็ดเด้อมื้อนี้เด้อ เพิ่นสบายดีก็สบายดีเพิ่นเด้อ
เจ้ย สบายดี กินละ เออ ลักเบิ่งของเฮาอีก
คนดีแล้วเนาะ เป็นคนดีแล้ว
แม่น เป็นคนดีแล้ว
คนดีมาแต่ไส
เป็นซั่นเพิ่นบ่แพงได
ยังก้องใส่ให้สำบายดี ยังบ่สำบายดีอยู่
เอานบเพิ่นแน่ นบเพิ่นแน่ นบเพิ่นก่อนบัดนี้ไว้
เจ้าอย่าฮ้ายแล้วนะบ่าวบอส
ไปนบ นบ นบ
ฮ้ายโลดมาแล้วฮ้ายแล้ว
นบใหม่ นบใหม่ นบงาม
สบายดี ค่ะ สบายดีละ 10,000
นี่แล้วก็จังบอกว่านี่เวลาถ่ายคลิปแล้วขอแต่เงิน
อ้าว
ขอแล้ว เราก็ขอแล้ว เราเคยขอได้เนาะ
แม่น
มันบ่เป็นสาวใบนะ ว่านี่เป็นอะไรก็จะงานเฮ็ดกับบ่าวคำไพพิลึกแท้
เนาะ
เล่าให้ฟังหน่อยก่อน
ข้อยไปเฮ็ดใส่บ่าวคำไพคือนั่นแท้
นะ คือว่าอัน
ใช่
ให้ FC เบิ่งนั้นโลดแล้ว เฮ็ดใส่ข่อย บ่เฮ็ดคือ บ่เฮ็ด คันเฮ็ดใส่พ่อแพทย์ใครอยู่เราตัด
ไผซื้อว่าชานมมาตอน
ข่อยบ่ตัดให้ข่อย
พ่อเฒ่าข่อย
พ่อเฒ่าหยัง
เฒ่าโอลิกับพ่อเฒ่าแพทย์
ดีบ่ดีข่อย
คือบ่ตอนข่อยซะ
บ่ตอนแล้วบ่บอส
เจ้าเป็นคือสบายบ่เนาะ
เออ แล้วสองมือห้านิ้วคือกัน ตาสองหน่วยคือกัน
บ่นะ อยากฮู้ว่าง้อสำเร็จได้จังใดหั้นนะ แบบได้ไปง้อได้มื้อนี้ฮะ
ง้อไผ
บ่ง้อสำเร็จจังได๋จน 3 โมง
3 โมง
แต่เช้า
มาแล้วคาเวียก
โอ้ ไปหาลุงหมอบ่
ไปหาลุงหมอไปนั่น เอา
ไปเอ็กซเรย์บ่
ผู้บ่าวหล่อนะให้แล้วนะ
อ๋อ หนุ่มดำนำ
แม่นๆ
ผู้บ่าวหล่อให้แล้ว ให้โทรศัพท์แอะ
ตก
ให้แล้ว
ได้เทิด อันนี้กินข้าวกินน้ำ
กินให้อิ่ม กินให้อิ่ม
ฮะ ยังได้กินเลย เทิดเริ่มหิวลาบงัวแล้ว บาดนะ
บ่แม่นแต่ไอ้เทิด
ไปแน่
เบิดทีมงาน
ไป
บ่ เอ็มได้ยินข่าวว่าลาบงัวอยู่เฮือนป้าออดว่าซั่น ฮอบมาแข่งฝนมาน่ะ
ไปสิลาบนะหั่น
จักแล้วเพิ่นบอกกิน
บอกไผ
ใส่ร้าย
ข่อยมาฮอดกินนี่ก็ว่าสปอนเซอร์อยู่เฮือนป้าออด บัดเจ้ามาก็ว่าลาบงัวอยู่เฮือนป้าออด
ใส่ร้ายกันนี่คั่น
บ่าวบอสบอกว่าไปกินสปอนเซอร์ป้าออดว่าซั่น พ่อแพทย์เอาไปแล้วว่าซั่น
แล้วขายบ่สปอนเซอร์
เข้ามาแล้ว
งงอยู่เดี๋ยวนี้
แล้วไสเฮือนจันออดบ่ได้มี เฮือนขายเครื่องนะบ่ได้มี มีแต่ฮ้านพระ ข่อยเห็นมื้อนั้นกับไอ้เทิด ข่อยจะเข้าไปเตะที่ไอ้เทิดมาให้เตะ
บ่ไผ
บ่าวบอสนี่
เว้าเลอะเทอะไปใหญ่ตู้ไผเนาะ อย่าเว้าไปแต่ที่
มีหลักฐานนะตู้ เจ้าจะฟังหลักฐานบ่
ฮะ
เว้ากันเมื่อเช้านี่ มีได
ເວົ້າຫຍັງນະ?
ເອົາ ເຈົ້າເວົ້າວ່າໄປກິນສະປອນເຊີ.
ໃຜບອກໃຫ້ສ້າງຫຼັກຖານໃຫ້ລາວ.
ຫຼັກຖານ ຫຼັກຖານຂ້ອຍເກັບໄວ້ໝົດເລີຍ.
ເຈົ້າເວົ້າບໍ່?
ເຈົ້າເວົ້າບໍ່?
ເຈົ້າເວົ້າກໍໄດ້ບັດນີ້ຫັ້ນນະ.
ໃຫ້ລາວຟັງໂລດ ຄັນມີຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເວົ້າ.
ບໍ່ເວົ້າຈັ່ງໃດ?
ຄັນມີລະເປີດມາໃຫ້ຂ້ອຍຟັງໂລດ.
ປະທະກັນເລີຍ ກັນເຈີຮ້າຍກັບຮ້າຍ.
ເຈີປະທະກັນແລ້ວສອງຄົນ.
ຢ່າແລ້ວ ຜູ້ໄປປະທະກັນຢູ່ຜູ້ປ່າລະເມີນ ຜູ້ກັນຊິເຮັດແບບນີ້ນະເນາະ.
ໄປໄດ້ອັນເອື້ອຍໃບທຳລາຍລົດ
ເວົ້າແລ້ວ ຮ້າຍຄືນບໍ່ຍອມ.
ກະໂປງລາວນະຊັ້ນເດ້.
ແບບນີ້ຕ້ອງ
ແບບນີ້ຕ້ອງຖືກຕຳຫຼວດບໍ່?
ບໍ່ ມີສາມາ
ຕິກຕັອກ ໃຜຫຼິ້ນຕິກຕັອກຂ້ອຍ.
ໄມ່ໄດ້ດັງຈາກຕິກຕັອກ ກໍດັງຈາກລຳໂພງ ຢາກັນໄມ້ບາດມາຢາ
ຂ້ອຍບໍ່ກ່ຽວເດີ ຂ້ອຍກ່ຽວນຳຕິກຕັອກ.
ຕິກຕັອກ ຕິກຕັອກ
ຕິກຕັອກ ມະຫາໄລແລ້ວ ໃສ່ກະໂປງສັ້ນກັນເນາະ.
ຍັງໄປ
ໂຊຂອງດີອັນໃຫ້ບ່າວຄຳໄພເບິ່ງວານນີ້.
ແລ້ວຊ່າງບອກຄຳໄພແຮງ
<laughs>
ເລີຍໄວເນາະ.
ບໍ່ຢ້ານອ້າຍເທີດ
ຄົນເອີ້ນເຂົາປ່າກ້ວຍແລ້ວພັດບໍ່ນັ້ນເນາະ.
ບໍ່ ອ້າຍເທີດ
ໂຊກດີຢູ່.
ແມ່ນ ລາວກໍບໍ່ໄດ້ໂຊຂະໜາດນັ້ນເນາະ ພໍ່ແພດ.
ພໍ່ແພດກັບບ່າວບອດຢູ່ໃກ້ ລາວປິ່ນດາກໃສ່ ລາວສັ່ງພໍ່ແພດກັບບ່າວບອດມາຫາລາວເລື້ອຍ.
ຢ່າ ຂ້ອຍຊິຂຶ້ນຫາຜົວຂ້ອຍ ນີ້ໆ ຂ້ອຍຊິຂຶ້ນຫາຜົວຂ້ອຍ ເຈົ້າເປັນຜົວຂ້ອຍ.
ເບິດ ຄົນເບິດນີ້ນະ ບໍ່ລໍເຮົາເທີດ.
ໃຜທີ່ວ່າຂ້ອຍຕັດອອກ
ບໍ່ ແລ້ວໃຄແນ່ຫຼາຍບອດມື້ນີ້ນະ ຂະນະລາວໄປຫາໜໍ່ໄມ້ຈົນມາແລ້ວ.
ໃຄແນ່ແລ້ວບໍ່? ເພາະວ່າເຫັນຂ້ອຍທີ່ຢູ່ນອກຮົ້ວເພິ່ນຊັ້ນດອກ.
ບໍ່ ລາວແລ້ວແລ້ວ ລາວຂີ່ດິນຢູ່
ກິນນ້ຳດຽວຈ້ະ.
ຫັ້ນນະ ຜົວກິນເບິດແລ້ວພັດເອົາໄປສູ່ຜົວກິນອີກ ຄວາມໃຈດີ. ໃຈດີເລີຍ.
ຫຍອກກັນແລ້ວ
ໃຈດີນີ້.
ແລ້ວກໍອາລົມຮ້າຍ.
ຜົວກິນເບິດແລ້ວພັດເອົາໃຫ້ຜົວກິນອີກຫະ.
ໂອ້ຍ ຄົນຮັກແພງກັນ ຄົນໃຈດີເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົ້າ ບາດນີ້ເບົາເລີຍຊິຈົບຄລິບແລ້ວໄດ໋.
ໂອເຄ ກໍຊິຈົບຄືກັນໄດ໋.
ໄດ້ກະ
ປ່ຽນສາມແລ້ວ
ຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີເດີ ບາດນີ້ເນາະ.
ຮ້ອງເພງແລ້ວກໍຫົວ
ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈ.
ບໍ່ວ່າດອກ ຄຳໄພ.
ຢູ່ດີມີແຮງ.